วมทั้งอันน่ะมุมข้างมุมอย่างรวมอยู่สิบห้าเมตรมานี่ตรงอันนี้เขาเอิ้นอหยังวะยาวลงไปนี่บ้านเราจะเอิ้นสียัวเนาะ
โดย
ตัวยาวลงไปนี่จักเมตรก็หกหกดูอะไรวะหกเมตรเนาะหกเมตรวันนี้สังกะสีหาความกว้างของสังกะสีน่ะแผ่นหนึ่งความกว้างน่ะเมตรหนึ่ง
แมตรหนึ่ง
วันนี้ความยาวนี่ทั้งทียาวลงไปนี่หกเมตร
โดย
หกเมตรความยาวมันนี่สิบห้าเมตรเนาะเฮือนนี่สิบห้าเมตรมันก็จะตกอยู่
โดย
สิบหกแผ่นเนาะพอมันเลื่อมกันมันเหลือแต่เก้าสิบเซนเลยแผ่นหนึ่ง
อืม
ที่ตกอยู่สิบหกแผ่น
ทางหลังสิบหกแผ่นทางหน้าสิบหกแผ่น
แม่ข้างหลังสิบหกแผ่น้
โอ
ข้างหน้าก็สิบหกแผ่นรวมหมดทางมุมน้อยอย่างนี้นะ
โดย
แล้วก็ตกอยู่สามสิบสองแผ่น
รวมเบิดนี่ประมาณสามสิบสองแผ่นเนาะมงเฮือน
แม่นสามสิบสองแผ่น
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยก็มาหัวพร้อมน้องตู้ไซมื้อนี้ก็อ่าอยู่เฮือนเนาะหลังจากที่ว่าน้องตู้ไซไปเฮือนชาวบัวมาแล้วก็ไปเบิ่งงานทางนั้นเนาะก็คือว่า คือน้องตู้ไซก็ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นพี่น้องเอ้ยเฮือนสาวบัวก็อ่าน้องตู้ไซคิดว่าบ่เกินวันจันทร์วันจันทร์วันอังคารก็อาจสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮือนสาวบัวสำหรับติดกะโหลคือว่ากระเบื้องพี่น้องเอ้ยโดยก็คือว่ามื้อนี้มาไวแน่พี่น้องก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเฮือนน้องตู้ไซพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้องหลังคาแล้วก็สิมาถามรายละเอียดพอเพิ่นเนาะว่าอ่าสังกะสอสังกะสีนี่รวมเบิดหลังคานะพี่น้องเฮาใส่จักแผ่นว่าก็มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นถามว่าเฮือนน้องตู้ไซนี่ใส่สังกะสีจักแผ่นรวมทั้งเบิดแล้วก็กว้างเฮือนยาวเท่าใดเนาะก็คือว่าน้องตู้ไซเองนี่บ่ฮู้รายละเอียดปานใดพี่น้องก็สิไปถามพ่อเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอ่าพ่อพ่อน้องตู้ไซเพิ่นก็สิฮู้เบิดเนาะแต่ว่าน้องตู้ไซนี่บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะอืมก็ฮู้ปะเว้าส่ำที่ฮู้ฮู้ส่ำที่เว้าพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็เป็นทางด้านลุ่มเนาะพี่น้องเอ้ยลุ่มโคกโคกเนาะเพราะว่าปัดทุกมื้อพี่น้องเอ้ยอืมคืออันนี้น้องตู้ไซนี่ปัดทุกมื้อทุกมื้อเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกมันขี้ฝุ่นทั้งเทิงพี่น้องเอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่นปัดแนวใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ้อก็พู้นแหละมีแต่ว่าถ้าเพิ่นแล้ว อ่าเฮ็ดหลังของหลังคาแล้วเบิดพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจังจังสิอ่าอัดแล้วก็ถูใหม่เบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่เป็นคราบเป็นแบบอันนี้เปื้อนนี่บ่ได้แม่นหยังนี่นี่พี่น้องนี่ผึ้งพี่น้องเอ้ยนี่นี่เห็นบ่นี่มันเปื้อนแบบนี้เปื้อนผึ้งนี่เต็มเบิดตัวบอกตัวแวนนี่เนาะนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องผึ้งมันไต่เปื้อนเบิดแหละพาเฮือนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผึ้งเนาะผึ้งผึ้งนี่เต็มหมดเลยพี่น้องลายมีแต่น้ำผึ้งเนาะแต่ว่าผึ้งมันอยู่เฮือนของน้องตุไซนะพี่น้องเดี๋ยวน้องตุไซสิไขให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นอยู่นี่แหละผึ้งเนาะโอ้บินออกบินเข้าอยู่พี่น้องอึ๊บโอ้โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นบ่เห็นบ่อืมอืม ฮังบักใหญ่ๆหนึ่งเพิ่นอยู่นี่ก็ตั้งแต่ไซเริ่มเฮ็ดเฮือนชั้นแรกเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ยังบ่ทันก่อเฮือนยังบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่เนาะมาค้ำมาคูนบางคนก็ว่าเพิ่งค้ำเพิ่งคูนเด้อน้องตุไซเด้ออย่าไปเฮ็ดหยังเพิ่นเด้อเพิ่นว่าบางคนก็ว่าพอมันเปื้อนเฮือนหั้นนะพี่น้องเนาะก็ถ้าว่ามีผู้ใดอ่ามี เอฟ ซี ท่านใดฮู้เนาะฮู้วิธีอ่าอยากเชิญเพิ่นออกนะพี่น้องแบบว่าเฮาก็แบบว่ามันมันเปื้อนเฮือนเนาะเฮาก็บ่อยากให้เฮือนมันเปื้อนไปกว่านี้หั้นนะพี่น้องถ้าว่ามีอ่า เอฟ ซี ท่านใดฮู้วิธีแก้เนาะให้เพิ่นออกให้เพิ่นย้ายห้างไปอยู่บ่อนใหม่หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เม่นมาบอกน้องตุไซแน่พี่น้องก็อีกอย่างก็เฮาทาสีเฮือนเฮ็ดมันงามเบิดแหละเนาะบัดนี้เพิ่นมีแต่ผึ้งมีแต่ทั้งน้ำผึ้งนะพี่น้องแบบว่าเพิ่นบินออกบ่ได้แล้วบัดนี้เพิ่นตายเนาะเพิ่นตายแล้วเพิ่นตกทางนี้เต็มเบิดเลยเต็มเฮือนเต็มซานพี่น้องเนาะโดยก็เดี๋ยวมื้อนี้น้องตุไซสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะไปถามพ่อเพิ่นก่อนก็สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเฮือนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปพ่อจักเพิ่นอยู่ไสเลยอืมอยู่นอกบ่คืออยู่ไสเด้เนาะทางด้านนอกก็เทแล้วก็ย่างสบายพี่น้องเนาะเทแล้วก็ไว้เครื่องไว้ของก็สบายเนาะมันบ่เปื้อนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาหมองเอาไม้เอาโอ้ถ่านพี่เด้นี่เนาะนี่แหละพี่น้องคือเราจะเอาถ่านมาไว้ก็สบายเนาะเอาถ่านไว้ก็สมมุติเราจะซื้อถ่านมาไว้หลายๆก็ไว้แถวนี้มันก็บ่เป็นหยังคันว่าฝนตกก็หาผ้าหาแพรมาปกไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยอืม บรรยากาศสีแรงๆเนาะบ้านน้องตู้ไซเองพี่น้องเอ้ยนี่เป็นทางหลังบ้านเด้อเมืองลักหัวก็ยังบ่มีเงินมีคำเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยลักหัวนี่ก็ตั้งแต่น้องตู้ไซเกิดตั้งแต่มื่นตาดูโลกพี่น้องเอ้ยก็เห็นเป็นลักหัวแบบนี้จนน้องตู้ไซใหญ่จนสิบกว่าปีสิบแปดจนถึงยี่สิบปีเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่มีเงินมีคำเฮ็ดใหม่เนาะและน้องตู้ไซก็เอาเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะเฮ็ดเฮือนไปก่อนแล้วก็เอาล่ะมีเงินมีคำอนาคตข้างหน้าพี่น้องเอ้ยก็อยากเฮ็ดทุลักหอกลักขัวให้มันนาแน่นให้มันนาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดอยากเฮ็ดกำแพงเนี่ยเนาะคือเห็นพี่น้องนี่ก็มันเป็นไม้หักไปเลยแหละพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้เลยก็เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะอนาคตสมมุติว่าอ่าอนาคตไปพ่อแม่เฮาบ่อยู่เนาะแต่ว่าบางเทื่อมันมีปัญหากันหั้นนะพี่น้องกับเพื่อนใกล้เพราะว่ามันเคยมีเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าญาติเอาดินกันหั้นนะเนาะแต่ว่าน้อยหนึ่งเพิ่นก็เอาบางคนเพิ่นมักโลภโลภาเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่แหละคือแบบนี้อนาคตเฮาก็บ่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบ่ได้อืมหลักหัวนี่เป็นด้านข้างพี่น้องโอ้มันเทิงเฮือนกะอ่าโธ่ยังบ่ทันแล้วง่ายพี่น้องเอ้ยหลังคากะอืมเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งพอใช้เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะอืมเจาะหยังสบายดีเด้อพ่อเด้อเฮ็ดหยังเด้อันนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เฮ็ดหยังอันนี้
อันนี้จักสิว่าจังไดเนาะมันมันแตกนี่นะพี่น้องเอ้ย
โดย
มันแตกเหมือนเสาเนี่ยมันเล่ามันเล่าวันต่ออันนี้เป็นเสามันสิเป็นอีกห้องหนึ่งแล้วมันแตกมันเล่าเลยสิซับไม้เลยสาบไม้แบบนี้
อืม โอ้สาบใหม่
มันแตกเมื่อไหร่นี่เล่าเว้ย
เจาะแล้วก็
เล่าตามคานอันนี้ก็
อืม
เอาอันนี้มายืมเขามากกับเพ่ซ้ำนะ
เท่เลยเฮ็ดได้บัดสิบ่ได้ซื้อใส่เพิ่นบ่
ช่วยแล้วจังหวะใส่นี่มันทันแล้วพี่น้องเอ้ยจักมันใหม่บนใดคนกุ้มหมอกมันนำแถวนี่แหละ
อืม
แต่สิสอบไม่เพิ่นว่ะยืมเขามาอันนี้ก็
ของเพิ่นบ่แม่นของเจ้าซ้ำเซ็ตบาทนี้สิได้เป็นโทษแหละเนาะเอ้ยเฮ็ดได้บาทนี้เหมือนเป็นพันสองพันผู้บ่จักนะกะซื้อใหม่กะ
ช่วยแหละมาตีนี่ก็บ่แล้วใหม่ควันกุ้มกุ้มจักใหม่ไทย
อืม เออก็คืออันหลังคาเฮือนนี่แบบว่าใส่สังกะสีประมาณจักแผ่นพอพอมี เอฟ ซี เพิ่นถาม
อืม
จะลองอธิ
ขึ้นขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเลยไปมันจังอธิบายถูก
แม่น
มันมันว่ามันบ่เข้าใจเนาะ
โดย
ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิง
เพราะ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้เนาะบางเทื่อเพิ่นว่าอ่าก็มีเนาะจักมีข่าวดีเพิ่นว่า <laughs> ว่าทางตู้ไซก็บ่ฮู้รายละเอียดนะพี่น้องเอ้ยกันอธิบายไปก็บ่ถูกบางเทื่อก็ใส่พ่อเพิ่นบอกแล้วก็ให้ พ่อทางตู้ไซเพิ่นอธิบายให้ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มาตกเสียหัวเด้อ
อืม
สร้างมันกำลังเฮ็ดอยู่ เดี๋ยวจะตามไปสร้างก่อนอันนั้นสร้าง
อืม โอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
เพื่อนเพื่อนเจ้าจะแทกชักข่าวมันนี่อะไรก่อน
สร้างมันก็เฮ็ดเทิงพู้น
เออทุ่งยาวของเพื่อนนี่นะ สิบห้าเมตรเนาะรวมทั้งทั้งหกทั้งอย่างบ่ รวมแล้วมีหลังใหญ่นี่บ่สิบห้า รวมหมดเลยเนาะ นี่คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยข่าวเนาะยาวไปความความยาวหรือว่าความความกว้างของเพื่อนนี่นะ
โดย
อ่า ทางรวมทั้งอันมุมข้างมุมอย่างรวมอยู่สิบห้าเมตร มานี่ตรงอันนี้ เขาเอิ้นอีหยังวะยาวลงไปนี่บ้านเราจะเอิ้นสียัวเนาะ
โดย
ตัวยาวลงไปนี่จังเมตรก็ หกหกดูอะไรวะ หกเมตรเนาะหกเมตรวันนี้ สังกะสีหาความกว้างของสังกะสีนะแผ่นหนึ่งความกว้างนะเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
วันนี้ ความยาวนี่ทางทียาวลงไปนี่หกเมตร
โดย
หกเมตร นี่มันสิถือ ฮะ สามนาที
ได้ยินเนาะพอมันเปียก
อ่า หกขาข้างละหกเมตรเนาะเพราะว่าอ่ามุงเฮือดไปช่วงจัวเนาะอันนี้เชิญช่วงจัว
โดย
แล้วข้างเรื่องเบื้องนี้กับหกเมตรเนาะแล้วข้างเบื้องนี้กับหกเมตร
ทางหน้าหกเมตรทางหลังหกเมตร
ข้างหน้าหกเมตรข้างหลังหกเมตร
โดย
ในสังกะสีของพวกของสังกะสีแผ่นหนึ่งนั่นเมตรหนึ่ง
โดย
แต่วันนี้ ความยาวมันนี่สิบห้าเมตรเนาะเฮือนนี่สิบห้าเมตรมันก็จะตกอยู่
โดย
สิบหกแผ่นเนาะ พอมันเลื่อมกันมันเหลือแต่เก้าสิบเซนเลยแผ่นหนึ่ง
อืม
ที่ตกอยู่ สิบหกแผ่น
ทางหลังสิบหกแผ่นทางหน้าสิบหกแผ่น
แม่ข้างหลังสิบหกแผ่น้ข้างหน้าก็สิบหกแผ่นรวมหมดทางมุมน้อยอย่างนี้นะ
โอ โดย
แล้วก็ตกอยู่สามสิบสองแผ่น
รวมเบิดนี่ประมาณสามสิบสองแผ่นเนาะมงเฮือน
แม่สามสิบสองแผ่น
อืม
แผ่นหนึ่งยาวยาวหกเมตร
แผ่นหนึ่งนี่ยาวหกเมตร
แม่
คันว่าเป็นเงินนี่ ตกเท่าไรพอ
กาตามไปเบิ่งน้ำห้านเด้อห้านห้านห้านขายสังกะสีนี่มันจะมีห้านขายถูกขายแพง
โดย
บางห้านก็อ่าเม็ดหนึ่งสองร้อยบาท
อืม
แต่บางแต่ห้านนี่สิไปซื้อนี่ อ่าเม็ดหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะวันนี้บอกความซื้อเลยกับจะโตถือกันแหละตัวตัวบางอะไรพี่น้องเอ้ย
โดย ร้อยห้าสิบบาท
เออแม่น ถ้าตัวดีมันก็แพงเนาะ
อืม ตามมัน ตามสันขนาดสังกะสีบอนมีตัวทั้งตัวดีตัวบางตัวหนาพร้อมบ่
เออมันมีสองขนาดมีขนาดบางขนาดหนาราคาตัวหนากับราคาหนึ่ง
โดย อื
กะทีเม็ดหนึ่งสองร้อย
ม โดย
นี่ตัวบางนะบางก็พอใช้ได้นี่แหละ เมตรหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้
อ่าแบบว่ายาวหกเมตรนี่มันก็สิตกอยู่แผ่นหนึ่งเก้าร้อยบาท
โดย
เป็นเงินก็รวมเอาเนาะสามสิบสองแผ่น
อันนี้เก้า
สามสิบสองแผ่นมาคูณให้เก้า
ไล่เป็นพันหนึ่งเลยซะเนาะ
เออก็ไล่เป็นพันหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันยัง
ไล่แผ่นละพันเลยเนาะ
มีพวก แผ่นลบแต่ก็ยังมีพวกตะปูหันอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ตัวนี้
โดย เพราะแม่นว่ามีแต่สังกะสีเนาะ
อ่ามันบ่แม่นสังกะสีแบบนี้ไหน
โดยโอ้บ่แม่นแบบนี้บ่
ตัวนี้ มันบ่แม่นตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นสังกะสีโรซิ่งหมดยังก็ว่าบ่เข้าใจบ่ฮู้คือกัน
อืม คันตัวนี้แหล้วมันสิถือกว่าบ่พอ
ตัวนี้เนี่ยมันจะถือว่าเขาจะขายเป็นแผ่นเนาะ
โดย
อ่าอีตามฟุตมันถ้าเอาหกฟุตเนี่ยมันก็จะถือลงแผ่นหนึ่งมีแต่ห้าสิบบาท
อืม
แผ่นหนึ่งห้าสิบบาทถ้าว่าสิบสองฟุตก็แผ่นละร้อยบาทเพราะฉะนั้นมันมันมีมันบริแพง
โดย
แต่ว่าสังกะสีสีเอานี่มันเป็นอ่า อีหยังว่าเขาเอิ้นโรซิ่งบ่อีหยังเนาะว่าซาเขาเอิ้นสังกะสีอีหยัง
สังกะสีตัวสิติดนี่
ยาวขนาดรถซิ่งบ่อีหยังวะ
อนุซิ่งบ่เคยบ่แม่น
จัก จริงๆเลยนะพี่น้องเลยเนาะ
นะชื่อแท้ซิงซิง
เออพูดแต่ว่าจริงๆนี่แหละ
เอ่อชื่อสังกะสีฮะเนาะ
อ่าถ้าว่าเขาต้องการความยาวสำใดเขาก็เฮ็ดให้เขาได้นะ
โดย
เออแต่ทั้งทั้งยาวก็หกเมตรเถอะครับก็สิสร้างหกเมตรทั่วเดียวสุดเฮือนเลย
โอ้แบบว่า
เออ
เอาท่อนเดียวให้มันสุดเลยเนาะ
ทั่วเดียวสุดเลย
อืม
มักยาวสำใดก็สร้างเอา
โดยโดยแทกตามเฮือนเฮา
แต่วันนี้ แทกตามเฮือนเฮา
โดย
ทั้งกว้างทั้งยาวนี่เฮาแทกหรือวัดแทกไปบอกเขาขนาดเฮือนเฮาจำใดจำใดเขาแทกมาให้
โดยแล้วก็ไปสั่งเอานำห้านเพิ่นบัดนี้
แม่นแต่ว่าเฮือนเฮานี่มันมันยาวลงถึงที่เนาะสียัวเนาะอัน
โดย
อันแบบนี้หั่นน่ะเอิ้นสียัวบ้านเฮาเนาะยาวหกเมตรก็สั่งสังกะสีหกเมตรจังซี่นะ
โดย อื ม
วันนี้กว้างๆมันนี่ก็ สิบห้าเมตรเนาะสิบห้าเมตรวันนี้แผ่นหนึ่งมันถึงอยู่เมตรหนึ่งความกว้างของสังกะสีเนาะ
โดย
ความกว้างแบบนี้นะ เนาะ เออเมตรหนึ่งวันนี้ถ้ามาเลื่อมกันมันเหลืออยู่เก้าสิบเซน
โดย
เก้าสิบเซนเนี่ยมันสิบห้าเมตรก็สิตกอยู่สิบหก สิบหกเมตร
โดยเป็นสิบหกเมตรเนาะ
สิบหกเมตรกับสิบหกแผ่น
อื
ประมาณนี้แหละก็ถึงสามสิบสองแผ่นทั้งหมด
ม โดยโดยเอา
อ่า
ขณะที่เป็นเงินก็ประมาณ
อ่าเอาตัวถือไปสังกะสีก็แบบ อืมแมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ
โดย
แมตรร้อยห้าสิบเออ
บาทนี้สามสิบสองแผ่นก็ไล่ไล่เป็นแผ่น
แผ่น
ละพันเลยซะคือว่า
เก้าร้อยเนาะ
เก้าร้อย ประมาณเกือบสามหมื่นเนาะ คือว่า
แรกก็ว่าสีไปหาดาวหาผ่อนเอาเลยพี่น้อง
โดย
ว่าสีผ่อนเอาเลยผ่อนเอาเขาก็เอากำไรทุกเพิ่งไปแล้วคือว่า
อืม
มูลค่าของสังกะสีสองหมื่นสังกะสี
สามหมื่น
ตีขึ้นเป็นสี่หมื่นหรือห้าหมื่นไปแล้วกำไรทุกเพิ่งเลยนะเป็นเท่าดาว
สาม อ๋อ ห่านเพิ่นก็เอาเพลงเนาะขนาดครับ
เออนี่ก็ถ้าบ่มีเงินซื้อสดก็จะได้ดาวเขาพอแล้ว
อืม
สมมติสองหมื่นห้าหรือสามหมื่นก็ตกเป็นห้าหกหมื่นไปแล้วบัด
โดยก็คือมันพอไปถามหาดาวเพิ่นหาจักปีอย่างจังสิเบิดซะ
อันนี้ก็ยังบ่ทันลงรายละเอียดกัน
ฮอดปีบ่ อืม
เป็นปีไปแล้วเพื่อสิเบิดบ่
โดย เพราะว่าคันว่าซื้อสดนี่
ชื่อสดนี่ก็สิอยู่ประมาณสามหมื่น
รวมทั้งเบิดเฮือนนี่ มันสิตกอยู่สามหมื่นเนาะ
เวลาที่สามหมื่นทั้งงบทั้งหยังก็
อื ม
อยู่ในสามหมื่นนี่แหละสามหมื่น น้อยหนึ่ง
โดยสามหมื่นนี้อาจจะแล้วสำหรับหลังคา
ราคา
อ๋อ
ถ้าตัวแพงแมตหนึ่งสองร้อยแห้งแห้งนักไปอีกแล้ว
โอ้โดย
สังกะสีมันมันคนละสังกะสีไรถ้าเป็นกระเบื้องกระถืออีกแต่มี เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะว่าอ่าคือว่าแพงกว่า
แมน แข่งกว่ากับ
กระเบื้องกระเบื้องก็ถือกระเบื้องมันก็บ่ได้แพงอยู่พี่ก็บ่ได้แพงเนาะ
โดย
แผ่นหนึ่งอ่ะมันสั้นๆมีแต่เท่าไหร่แมตซาว
อืม
มันก็ แผ่นเท่าไหร่ว่าอยู่บ้านเฮาฮอดบ่สามสิบกระเบื้อง แผ่นหนึ่ง สามสิบปลาย กับจากสิประมาณห้าสิบบาทแผ่นหนึ่งเนาะกระเบื้อง
สามสามสิบพันเนาะ
สามสิบพันกีบห้าสิบบาท
อื ม
แผ่นกระเบื้องอยู่พี่กับบ่ได้แพงคือกัน
แต่ว่ากระเบื้องนี่ก็สิถูกเนาะเพราะว่ามันอันเป็นแผ่นน้อยๆแต่ว่ามันจะใส่หลายแผ่นคือกันน่ะนะกะ
เออแต่ว่าสังกะสีแบบนี้มันก็ถือ แต่ว่ามันสลายแผ่นคือกันสมมติว่าเม็ดซาวนี่เขาก็ได้เลื่อมกันซาวเซนก็เหลือเม็ดหนึ่งคือเก่าคือว่าเฮือนเฮือนหกเม็ด
โดย อืม ปานนี้
อ่ามันก็จะได้ใช้หกแผ่นคือเก่า
อืมคันว่ากระเบื้องนี่ก็แห้งสิเปลืองกว่าสังกะสีอีกไปซับประจัก
เปลืองแหล้วเปลืองแต่เขาได้ได้ใช้ใช้ไม้หลายอีก
แม่น แต่ว่าสังกะสีฮะบ่แม่นสังกะสีตัวนี้แบบนี้เนาะตัวนี้นี่เป็น
บ่แม่นบ่แม่นสังกะสีแบบนี้
ตัวเก่าพี่น้องเอ้ยคือ
นี่เป็นตัวเก่า
ม้างออกมาแต่เฮือนนี่แหละเนาะ
อันนี้มันบ่ทนนี่ใส่ถือคนปีเดียวมันก็เกิดสนิมหมดแล้ว
โดย
มันหัวมันซอดหมดแล้ว
อืม
อีตามเขา ความยาวมันมีแต่สิบสองฟุตสังกะสีแบบนี้
โดย
ยาวสุดต่ำสั้นสุดก็หกฟุต
ยาวสุดนี่บ่ซ้ำนี่บ่ซ้ำแผ่นตัวเทิงนี่แม่นบ่
อันนี้ก็คือคือเป็นหกฟุตเลย
อืมประมาณซ้ำนี่เนาะ
ยาวกว่านี้นะสิบสองฟุต
โอ้ยังมียาวกว่านี้
สองสองเทื่อตัวนี้ ทำนี่นี่แผ่นหนึ่งประมาณ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคันแบบนี้เนาะ
สิบสองฟุตก็ร้อยหนึ่ง
โอ
ก็บ่แพงถ้าเป็นสังกะสีนี่นะมันบ่ทน
้
เกิดสนิมมาแล้วนี่
<laughs>
ก็
หัวเบิดเลยเนาะ
เกิดสนิมมันก็ซอดหัว มันสิเปลี่ยนแบบ ทันสท่านยุคทันสมัยในแบบหมู่ไส้ใน
โดย
มันคือว่าทนในหั้นนะ
อื
มันชั่วเดียวเลยเฮาบ่ได้ต่อลายแล้วมันก็สิ
ม
ดีกว่า
โดยโดยเนาะ
มันก็งามกว่าอีก มันมีหลายสีให้เลือก
อืมอันนี้ผลสิมีแต่สีขาวบ่
อันนี้มีสีขาวล้วน
อืม
<laughs> สีขาวแบบนี้อยู่อีกสามปีสี่ปีก็เปลี่ยนเป็นสีสนิมบัดนี้
<laughs> สีดำ
อ่าเปลี่ยนสีได้ตัวมันเองสีสนิม
<laughs> คันว่าโตนั่นผดมีลายสีครบสีเลย
มีหลายสีให้เลือก
อยากได้สีหยังก็สั่งเพิ่นได้เนาะ
แม่น ตั้งใจแน่มากกับสีสีอย่างว่าบ้านเพิ่นเอิ้นสีอย่างสีน้ำตาลบ่
อืม สีน้ำตาลเอา
สีน้ำตาลเข้มนี่แหละ
โดยโดยเอาก็สิประมาณนี้เลยซะเนาะ
บ้านเฮาก็สี สีตับหมูนี่แหละบ้านเฮาก็สิเอิ้นสีตับหมู
เออเราพี่น้องเนาะ
เออ
ตามมาถามพ่อเพิ่นให้แล้ว
เออ
รายละเอียดกะ อืม
ความยาวของอันนี้แหละไม้ที่พาดไปนี่แหละ
โดย
ไม้ตรงบ่ไม้มันเอิ้นไม้ไม้ขาวเนาะไม้ขาว
อืม
ยาวสุดพุ่นลากนี่สิบห้าเมตรพี่น้อง
โดย
แต่สียั่วตัวเป็นดั้ง ลงไปหัน หกเมตร
อืม
ตกอยู่สามสิบสองแผ่นทั้งหมดนะ
โดย ทางเพราะว่าทางหน้าสิบหกทางหลังสิบหกเนาะ
บ่ทั้งหน้าหกหกเมตรทั้งหลังหกเมตรเป็นสิบสอง
อืม บ่แบบว่าเราใส่ทั้งเบิดหั้นนะ
อืมสิบสองเมตร สิประมาณนี้แหละเรือนก็
โดย
อย่างว่าจักสิจังใด <laughs> ค่าสร้างก็ติดหนี้เด้อสร้างเด้อ
<laughs> สร้างใครดอกเพิ่นใจดีอยู่
เดี๋ยวถือเลขก่อนสิจ่าย
<laughs> ฮะน้องๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ
โดยเดี๋ยวพา น้องตุไซจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ข้างล่างอีกบัดนี้เนาะนี่ ก็คือว่า คือพ่อเพิ่นเว้าเนาะน้อง น้องตุไซก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดนี่แหละพานี่ก็ พ่อเพิ่นเฮ็ดเองมาก่อนครับพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ เพิ่นก็ยากเนาะเพราะว่าเฮ็ดอยู่สูงเฮ็ดผู้เดียวอีกเพราะน้องตุไซก็ช่วงนั้นก็ เวียกหลายไปถ่ายคลิปมาแต่ละมื้อก็ค่ำพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นก็ย้านบัดนี้มันล่มอีกพี่น้องเอ้ยเนาะการเฮ็ดผู้เดียวโพด อันตราย นี่เพราะว่าบ่มีคนจับซอยบ่จักสิอยากตอกบ่จักสิอิหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย คือตัวนี้นี่ก็ยังบ่ได้อ่าแอ้ม บ้านเราก็สิเอิ้นว่าแอ้มเนาะแอ้มเรือนพี่น้องเอ้ย แอ้มแบบตัวนี้แหละ อันนี้นี่เพิ่นแอ้มแล้วแอ้มผู้เดียวเพิ่นก็ได้แต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เออ มื้อนี้ก็ลมแรงแรงคือเพิ่นนี่ว้ายขึ้นสูงนี่อันตรายหน่อยเนาะเสี่ยงแล้วก็ย้าน ครับน้องตุไซก็เป็นห่วงเพิ่นหั้นแหละบ่อยากให้เพิ่น เฮ็ดผู้เดียวแล้วก็คันว่า เฮ็ดคืออ่าชั้นลุ่มนี่พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าชั้นเทิงนี่มันสูงเนาะแล้วก็อันตราย แล้วพอน้องตุไซเพิ่นก็เป็นคนอ่า เป็นคนตุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนตุ้ยเพราะว่าคันเฮ็ดผู้เดียวอีกบัดนี้ มันก็สิ ยากหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ชั้นลุ่มนี่เพิ่นว่าก็ยังมีแผนการอีกเลยพี่น้องเอ้ย คือพื้นนี่ก็มันต่ำแฮงเนาะพอเพิ่นก็ว่าสิ ซื้อดินมาถมแล้วก็สิเทพื้นขึ้นอีกเทพื้นขึ้นอีกเนาะอนาคตพู้นแหละเฮ็ดไปทีละน้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเปลี่ยนสังกะสีแล้วเปลี่ยนหลังคาแล้วนี่ก็ เก็บเงินได้เนาะหาเงินได้แล้วก็สิมาเฮ็ดตัวนี้บัดนี้พี่น้องนี่ พอมันต่ำแฮงแค่นี้มันฝนตกนี่คือปีกายนี่เนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำไหลเข้ามาท่วมเฮือนเลยเพราะปีกายนี่ยังบ่ทันเฮ็ดตัวนี้ซ้ำพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเฮ็ดสูงส่ำนี้เพียงกันเลยเฮือนหั้นนะพี่น้อง คิดคิดภาพมาบ่พี่น้องเนาะแต่ว่าเพียงเพียงกันเบิดเลยเฮือนน้องตุไซเนาะห้องก็สิอยู่อยู่ข้างนี้ ห้องห้องนอนน่ะเนาะ ห้องเดียวคือเก่าแต่ว่า เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นก็ย้ายไปอยู่ข้างนั้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยฮะ แล้วก็หลังคานี่เพิ่นก็ว่า ยังสิยกขึ้นอีกยกให้มันสูงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันขี้ร้ายบ่คือว่ามันยังไงแหละน้องตุไซก็ บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นมีแผนการน้องตู้ไซก็ได้ยินคร่าวๆว่าเพิ่นยังสิยกหลังคาขึ้นอีกเนาะ และก็อันนี้ก็ สิติดกะโหลกกระเบื้องเบิด ถ้ามีเงินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อยแหละน้องตู้ไซก็ พยายามหาเงินเก็บเงินช่วยเพิ่นอยู่ก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วแล้วก็จั่งสิ ไปเฮ็ดแนวอื่นบัดนี้หาเก็บเงิน ซื้อแนวอื่น คันว่าได้เรือนแล้วเนาะมีเรือนมีซานอยู่บัดนี้เราก็บ่ได้กังวลเนาะ คือรถน้องตู้ไซก็ยังบ่มีดอกรถขี่ก็ยังขี่รถ จักรนี่แหละพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรที่ห้างนี่น้องตู้ไซรถ รถน้องตู้ไซขี่แต่ละมื้อเนาะ อันนี้ก็รถไว้แก้เครื่องแก้ของพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่รถน้องตู้ไซขี่แต่ละมื้อเดียวนี้เนาะ เป็นรถจักรเวฟจีนธรรมดาพี่น้องเอ้ยขี่ไปไกลก็บ่ได้ ย้านเนาะ ขี่ไปไกลก็ย้านมันเพกลางทางหลายพี่น้องเอ้ยไปไกลสุดก็ไปฮอดไปแต่ห้านพอแต่ได้ขี่ไปห้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดยเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ อ่าน้องตู้ไซก็มาถามพ่อเพิ่นรายละเอียดเนาะ คือว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือน้องตู้ไซเนาะก็ ยินดีเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นอ่าวัตถุสิ่งของเนาะเงินคำ น้องตู้ไซก็บ่ว่าเนาะว่าสิน้อยสิหลายก็ ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องตู้ไซก็รับเบิดเนาะขอแต่ว่ามีผู้ใหญ่อยากช่วยเนาะช่วยเหลือกันคนละ พันสองพันก็โฮมกันก็พอได้อ่าซื้อน็อตซื้อ แนวอ่าจับสังกะสอกสังกะสีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เราก็บ่ว่ากันเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตู้ไซแหน่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสุดท้ายนี้น้องตู้ไซก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ